สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอราหูนะครับ มารู้จักตัวท่านสักนิดหนึ่งนะครับ ราหูย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย อันเนี้ยผมทำคลิปไว้แล้ว ทั้ง สิบสอง ราศีแยกไว้อย่างชัดเจน ในคลิปที่ทำนายดาวจรประจำเดือน ก็คุยได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็มีคลิปแยกชัดเจนทีนี้ บางทีเราต้องรู้จักท่านก่อน อืม คนเรานะครับ รู้หน้าไม่รู้ใจนะ จะทายเขาอะรู้จักเขาหรือยังอ่า หรือว่า เอ๊ะ เขามาดีมาร้าย รู้จักเขาดีหรือยังอ่า ราหูเนี่ย ท่านเนี่ย จุติเป็นอสูร ยืนยันครับ จุติในฐานะอสูรนะครับ แล้วก็เป็นอสูรเรื่อยมา นะครับ วันหนึ่ง ทางฮินดูเขานะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ทางพุทธ ทางฮินดูครับ วันหนึ่งได้มีการกวนเกษียรสมุทรเพื่อนำของวิเศษต่างๆ มาใช้ให้กับเหล่าเทพนะฮะ หนึ่งในนั้นเนี่ย ที่เขาต้องการสูงสุดเลย ก็คือน้ำอมฤต น้ำอมฤตเป็นอะไร น้ำอมฤตก็คือดื่มไปแล้วเป็นอมตะนะ ดื่มมาแล้วเป็นอมตะนะ นะฮะ ดื่มมาแล้วไม่ตายนั่นไงนะฮะ ก็มีการระดมเทพเนี่ยเอาไม่อยู่หรอกนะครับ ต้องให้อสูรมาช่วยนะฮะ โดยนำภูเขาเนี่ยมาเป็นตัวกวนนะฮะ แล้วก็ใช้พญานาค พญานาคเนี่ยมีสองแบบ ท่านหนึ่งอยู่กับพระนารายณ์นะฮะ เสสนาคหรืออนันตนาคราชนี่แหละ ส่วนอีกท่านหนึ่งอยู่บนพระศอของอยู่ของคอพระศิวเทพอ่ะ นั่นคือวาสุกีนะฮะ นาคที่มาใช้แทนเชือกคือวาสุกีนะนะ นาคองค์นั้นอ่ะ เอามาคล้องกับภูเขานะฮะ แล้วก็ชักไปชักมาให้หมุนไปหมุนมาก็กวนให้น้ำมันหมุนวุบอย่างเงี้ยอ่าอันนั้นแหละนะครับ ทีนี้พอกวนไปแล้วภูเขามันไม่นิ่งอ่าพระนารายณ์ก็เลยจำแรงมาเป็นเต่า เพื่อดำน้ำลงไป หนุนภูเขาลูกนั้นให้ตั้งตรงได้ จะได้กวนได้อ่านะพอกวนมาออกมาเต็มเลยฮะ ช้างเอราวัณที่เป็นพาหนะทรงของพระอินทร์ก็ออกมานะ นู่นนี่นั่น เพชรนินจินดาอะไรนะฮะ รวมทั้งพระแม่ลักษมีด้วย ที่เป็นพระชายาของพระนารายณ์ก็ออกมาจากการกวนเกษียรสมุทรนี่แหละ สุดท้ายก็ได้น้ำอมฤตมานะ พอได้น้ำอมฤตมาเนี่ย ก็มาแบ่งกันเอ๊ะ อสูร เทพร่วมกันทำ ทุกคนก็ต้องได้สิอ่าใช่ แต่น้ำอมฤตเนี่ยทุกคนคือ เต็งหนึ่งเลยฉันหมายตาคือน้ำอมฤตฉันอยากจะเป็น อมตะไงทีนี้ องค์เทพองค์นารายณ์องค์ พรหมเทพแม้กระทั่งองค์ศิวเทพก็มองว่า หากอสูรเป็นอมตะวุ่นตายเลยทีนี้ <laughs> นะฮะเออนะฮะ พระนารายณ์ก็ลอง จำแรงเป็นนางโลหินีนะครับมาแบบว่ามาหลอกล่ออสูรน่ะ อ่า เพื่อให้ ไม่ได้น้ำอมฤตก็คือลินน้ำอมฤตให้เทพแล้วก็ลินอย่างอื่นให้กับอสูรดื่มแต่อสูรไม่รู้หรอกว่าเป็นอย่างอื่นแต่ราหูรู้ราหูท่านรู้เฮ้ย ฉันจับไตได้อะเพราะว่าราหูมองเห็นนางโลหินีคือองค์นารายณ์นะครับก็เลย ปลอมตัวราหูครับปลอมตัวปลอมตัวเป็นเทพ เข้าไปต่อแถว <laughs> ดื่มน้ำอมฤต เฮ้ยได้ดื่มด้วยสิ คือ อสูรทั้งหลายทั้งปวงไม่มีใครแม้กระทั่งอสูรราชคือกษัตริย์ของอสูรน่ะ ไม่มีใครนะ ไม่มีตนไหนนะ ที่ได้ดื่มน้ำอมฤตยกเว้นองค์ราหูนะครับ ได้ดื่มครับ สมใจปรารถนาเถิดราหูได้ดื่มนะครับราหูได้ดื่มนะฮะราหูเนี่ย ท่านมีพ่อเป็นอสูรเป็นยักษ์อะแต่แม่ท่านน่ะเป็นนาค ส่วนร่างของราหูอะ เป็นนาคนะครับส่วนบนเป็นยักษ์ส่วนท้ายอ่ะเป็นนาค นะครับ เมื่อดื่มน้ำอมฤตแล้ว ก็เป็นอมตะสิพระนารายณ์จับได้ ก็เลยสั่งสอน นะฮะใช้ สุทัศนจักร ตัดร่างพระราหูแต่ถ้าอินเดียตัดที่คอ นะ ราหูอินเดียมีแต่หัว และตัวก็ตัวเต็มๆเลยแต่ราหูไทยเนี่ย ตัดครึ่งหนึ่ง นะนะฮะตัดตั้งแต่เอวอะ ครึ่งบน เป็นราหูครึ่งล่าง ก็เป็นนาคสิถูกต้องเพราะข้างล่างเป็นนาคก็คือพระเกศนี่แหละ ท่อนบนคือองค์ราหูท่อนล่างคือพระเกศ อ่านะฮะ ในทาง โหราศาสตร์เราเนี่ย ถ้า ทั่วๆไป ถ้าราหูอยู่ตรงไหนพระเกศจะอยู่ตรงข้ามทันทีฮะเช่นตอนนี้ราหูอยู่มีนพระเกศจะอยู่ที่กันทันทีเลย แต่เฉพาะโหราศาสตร์ไทยเท่านั้น ที่ราหูอยู่ตรงนึงพระเกศ ก็จะอยู่อีกที่หนึ่งคือ แยกเป็นอิสระต่อกันน่ะเขาขาดจากกันและเขาเป็นอิสระต่อกัน ราหูท่านจะเดินไปไหนท่านก็เดินไปสิตามวาระของท่านอ่ะพระเกศก็มีวาระนะพระเกศนี่วาระท่านสองเดือนราศีหนึ่งส่วนราหูนี่สิบแปดเดือนราศีหนึ่งก็ละอ่า เวลาของใครคนนั้นก็เดินไปสิตามวาระของตัวเองอ่ะเดินไปนี่ก็เดินไปตามวาระนะแต่เวียนเวียนเหมือนกันครับนะครับคือตามเข็มนาฬิการาหูกับพระเกศเนี่ยตามเข็มนาฬิกานอกนั้นทวนเข็มนาฬิกาอ่านะครับ ทีนี้ ราหูเนี่ย ดื่มน้ำอมฤตแล้วถูกตัดขาดแล้วแต่เนื่องจากดื่มน้ำอมฤตแล้วก็ ก็กลายเป็นอมตะไม่ตายสิใช่ฮะราหูเลยมีตัวตนอยู่ถึงจะขาดแล้ว น่าจะตายแล้วไม่ตายดื่มน้ำอมฤตแล้วเป็นเป็นอมตะแล้ว นะครับ ทีนี้ ราหูเนี่ย เป็นอสูรตั้งแต่เกิดอ่าแต่พอดื่มน้ำอมฤต ท่านก็จะกลายเป็นเทพด้วยเพราะมีแต่เทพเท่านั้นที่ได้ดื่มน้ำอมฤตและราหูก็ได้ดื่มน้ำอมฤต ฉะนั้นราหูเป็นทั้งอสูรและเป็นทั้งเทวดาด้วย ที่คนเขาไหว้กันฮะไหว้ราหูไหว้ราหูเพราะท่านเขาไม่ได้ไหว้อสูรนะฮะเขานึกเสมอว่าราหูเป็นเทวดาองค์หนึ่งดื่มน้ำอมฤตนี่ท่านมีสิทธิ์เป็นเทวดานี่ ฮะท่านจุติในลาในในอสูรแต่ท่านดื่มน้ำอมฤตท่านมีสิทธิ์ที่จะเป็นเทวดาก็เป็นทั้งเทพแล้วก็เป็น อสูรด้วย นะครับ แต่ราหูเนี่ยส่วนใหญ่ๆใช้คำว่าส่วนใหญ่นะฮะ จะเกเร อ่ามากกว่าให้คุณแต่เห็นไหมใช้ใช้คำว่ามากกว่านะครับแสดงว่าให้คุณได้ให้คุณได้ครับ นะที่ผมเจอตัวตนจริงๆบางคนตำแหน่งราหูเขาสวย บางคนอะตำแหน่งราหูเขาสวย โอ้โหคนพวกนี้มันขายออนไลน์เจ๋งจริงๆเว้ย <laughs> ชิ่งไว้ดูคือทำงานขายออนไลน์แล้วขายเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยไปดูเราเออเฮ้ยตำแหน่งใช่ว่ะเนี่ย เขาเป็นเทพด้วยเขาให้อ่ะ แต่ต้องขอดูว่าฉันยืนอยู่ตรงไหนสำคัญตรงนี้ฮะราหูยืนอยู่ตรงไหนซึ่ง ตรงไหนไม่สำคัญสำคัญว่าคุณเป็นใครก่อนคุณเป็นลัคนาอะไรแล้วราหูเขายืนอยู่ตรงไหนล่ะสำหรับคุณ ถึงอ่ะลัคนาก่อนนะลัคนานี้ยืนตรงนี้แล้วต้องเป็นคุณด้วยนะคุณนะคุณก็คือสมมุติว่า อ่ะสมมติว่าลัคนามังกรอย่างเงี้ยอ่ะหรือลัคนาอะไรผมยกตัวอย่างมังกรก็ได้ อยู่ที่มังกรเงี้ยเกิดในลัคนามังกรเนี้ย นะ มังกรทุกคนราหูให้คุณหมดเลยใช่ไหมไม่นะ ไม่นะ <laughs> ไม่ บางคนก็ให้คุณบางคนก็ไม่ให้คุณยืนยันครับ เฮ้ย แต่เขาอยู่ในราศีเดียวกันนะใช่ผมไม่เถียง นะครับ อ่ะอย่างเช่นเนี่ยเกิดมังกรเกิดมามีสมมตินะสมมตินะเป็นลัคนามังกรสมมตินะลัคนาไหนก็ช่างแต่นี้อันนี้จะสมมติแค่มังกรก่อนอย่างอื่นก็ได้ลัคนามังกรสมมติว่า เกิดมาราหูอยู่มีนเนี้ย ให้คุณก็ได้ ให้โทษก็ได้อยู่ที่ว่าคนคนนั้นน่ะ ราหูอยู่ในพิกัด ในราศีหนึ่งเนี่ยบ้านหลังเนี้ย ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ของบ้านหลังนี้นะเช่นคุณลองนึกถึงว่าบ้านคุณหนึ่งหลังที่คุณอยู่อะ ถ้าคุณไปนอนในห้องน้ำอะ โอเคไหมเฮ้ยไม่โอเคสิ <laughs> ไม่โอเคสิ อ่ะ ดีหน่อยไปนอนห้องครัวสิ เฮ้ยผมก็ยังไม่โอเคอยู่เหมือนกันนะเออมันพื้นจะมันๆหน่อยไหมว่าฮะมีกลิ่นอาหารด้วยโอเคก็ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่วะ อ่ะงั้นนอนที่เตียงแล้วไอ้นอนที่บันไดนะ <laughs> ก็คงไม่ใช่ฮะคนเดินข้ามไปข้ามมานะฮะไร้ศักดิ์ศรีที่ทีนี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เฮ้ยนอนในห้องใหญ่สุดของบ้านอากาศถ่ายเทได้ดี วิวสวย ให้คุณไหมให้คุณเห็นไหม อยู่ในบ้านหลังหนึ่งในบ้านหลังหนึ่งอ่ะมันมีห้องนู้นห้องนี้เขาอยู่ห้องไหน เขาอยู่ห้องไหน <laughs> เห็นป่ะเห็นป่ะ เกิดในลัคนาเดียวกัน ดาวเกิดปีเดียวกันด้วยก็แสดงว่าลัคนาเดียวกันปีเดียวกันราหูต้องอยู่ที่เดียวกันสิถูกต้องอ่าอาจจะเดือนไม่ไกลกันนักเงี้ยราหูต้องอยู่ด้วยกันอ่าราหูต้องอยู่ด้วยกันอยู่ในลัคนาเดียวกันอยู่ในราศีเดียวกัน ทำไมไม่ทายเหมือนกันถูกต้องครับทำไมถึงไม่ทายเหมือนกันไม่ทายเหมือนกันครับอย่างที่บอกฮะ <laughs> ไปอยู่ในห้องน้ำหรือไปอยู่ในห้องอะไรอ่ะเอออยู่ห้องนั่งเล่นก็ยังพอทำเนานะเอ้ยแต่ถ้าอยู่ห้องนอนใหญ่ๆอันนี้ดีกว่าดีกว่าให้คุณว่าให้คุณ เห็นป่ะพอให้คุณท่านก็เป็นเทพสิถ้าอยู่ห้องน้ำฉันคืออสูรละทีนี้ เหม็นก็เหม็นนะฉันเป็นอสูรฉันเป็นอสูรทันทีเลยให้ร้ายแน่นอนนะแต่ไปอยู่ห้องนอนใหญ่ๆราหูให้คุณ เยอะนะครับให้แบบให้เลยเช่นยกตัวอย่างขายออนไลน์เงี้ย โอ้โหราหูตำแหน่งดีเอ้ยไอ้นี่ขายเก่งเพราะราหูเขาเป็นอากาศธาตุ เป็นลม สมัยก่อนก็เป็นพ่อค้าเล่นี่แหละ นะฮะย้ายไปขายเมืองนั้นที่ไปขายเมืองนั้น แต่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปครับอยู่กับบ้านสินค้ามีนะฮะไปทางอินเทอร์เน็ตนะครับเอาโทรศัพท์มือถือไปจี้เขาเลยอ่านี่นะนี่นะขายแบบที่เราเคยเห็นกันทั่วไปก็คงเข้าใจแหละ ก็เป็นพ่อค้าเล่ชนิดหนึ่งแหละก็เล่แต่ว่าตัวเองไม่ได้เล่แล้วเล่ทางอากาศไปอากาศธาตุ ขายดิบขายดีขายดิบขายดี <laughs> นะได้เห็นไหมให้คุณไหมให้คุณบางคนขายไป ขายก็ไม่ค่อยได้ ส่งไปลูกค้าก็ไม่รับของเอ๊ะปัญหาเยอะจังอ่าเขาอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าเขาอยู่ในห้องครัวเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับเออเขาอยู่บันไดคนข้ามหรือเปล่าคนไม่เห็นนะคนเดินจะข้ามคนไม่เห็นนะ ได้เห็นไหมเนี่ย เขาเป็นเทพได้เป็นอสูรก็ได้อยู่ที่ว่าเขายืนอยู่ตรงไหนล่ะ ยืนอยู่ในจุดเทพท่านเป็นเทพยืนอยู่ในจุดอสูรท่านเป็นอสูรทันทีครับทันทีครับขอบอกนะครับก็ให้คุณให้โทษก็ต่างกันไหมต่างกันทันทีเหมือนกันนะครับ คนเราเนี่ยนะครับเกิดมาถ้าท่านเกิดมาเป็นมิตรแล้วเนี่ย ก็เป็นมิตรอยู่ล่ำไปอ่ะอ่ะในปีไหนที่ราหูเสียล่ะ คุณลองนึกถึงภาพนะ ถ้าคุณทะเลาะกับเพื่อนนะ ทะเลาะแหละทะเลาะกับเพื่อนก็ต้องทะเลาะแหละ แต่ถ้าจะตีกันจริงๆเนี่ยมันแบบ มันมันจะยั้งมือไหมใช่ไหม มันมีความรู้สึกเก่าๆเฮ้ยฉันกันเพื่อนกันโกรธกันก็ เออกูไว้ก่อนเว้ยอะไรเงี้ยเพื่อนกันไอ้ตีกันอ่ะมันมีน้อยคือใช้คำว่าน้อยมากที่จะหักหานกันแบบว่าหักโค่นอ่ะคือมันต้องแรงจริงๆอ่ะ เสียจริงๆในจรเนี่ยมันจะหักโค่น แต่มันจะมีพื้นฐานความดีงามรองรับอยู่ซึ่ง มันจะมียั้งมืออ่ะเออเหมือนกับพอตีไปเออกูเอาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าลองคิดดูว่าเกิดมาเนี่ยท่านร้ายอยู่แล้วเนี่ย นะในขณะดีไม่ต้องพูดถึงฮะเขาอาจจะมีดีงามอะไรบ้างแต่ตอนที่เขาร้ายอันนี้น่ากลัว ไอตอนดีอะอะไรอะไรก็ดีหมดอะฮะไม่ต้องไปคิดมากหรอก ใครๆก็รับได้แต่ไอตอนทุกดวงอะไม่ว่าแต่ราหูเวลาร้ายขึ้นมาก็น่ากลัวหมดอะ จริง <laughs> นะครับพระรหัสก็พระรหัสเถอะนะน้ำตาร่วงเป็นนะราหูก็เหมือนกันครับ เกิดมาถ้าเกิดเขาอยู่ในฐานะอสูรร้ายก่อน เกเรไหมเกเรครับ และเวลาเขาเสียล่ะ ก็ให้นึกถึงภาพคุณไปทะเลาะกับศัตรู เกิดมาเป็นศัตรูและวันนี้ทะเลาะกับศัตรู ไม่มีคำว่ายั้งมือนะ ไม่ยั้งมือนะ ฉันเอาแกจมเขี้ยวแน่ๆล่ะ ฉันซัดเธอเต็มเหนียวแน่ๆล่ะฉันไม่เว้นเธอแน่ๆล่ะ นะครับเอากันแบบว่าล้มหายตายจากกันไปเลยไหมอ่าอะไรเงี้ยท้าทายกันไปเลย เล่นให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อย อ่า ล้างแค้นเก่าๆกันไปเลยอะไรเงี้ยฮะปิดบัญชี <laughs> งานนี้ต้องปิดบัญชีก็ได้ก็ได้ถ้าท่านเป็นอสูรไงเนี่ย สรุปว่าราหูเป็นอสูรแล้วเป็นเทพดีก็เป็นทั้งสองอย่างครับยืนยันครับ ยืนยันครับอยู่ที่ว่า ขณะเกิดจุติมาอย่างไรล่ะถ้าจุติมาดีเอาดีถ้าจุติมาร้ายก็เกเรชะมัดญาติเลย แต่ยังมีกลางๆด้วยนะทุกอย่างมันจะมีล่างกลางบนเสมอมันไม่มีว่าดีกับร้าย มันมีครับ กลางกลาง เยอะไปกลางกลางเยอะแยะ นะฮะ กลางกลางเนี่ยเยอะ เยอะมากด้วย ถามว่าเอ๊ะที่ผ่านสายตาผม ดีหรือร้ายมากกว่า อันนี้ผมตอบไม่ได้จะเป็นมา คือผมเชื่อนะว่าไม่มีมาตรฐานหรอกครับว่า ดีมากกว่าร้ายมากกว่า เพราะเราไม่เห็นดวงคนทั้งโลกไงถ้าเอาดวงคนทั้งโลกมาวาง แล้วก็ดูแล้วก็ทำสถิติซ้ายขวาหน้าหลัง อันนั้นเราจะชี้ได้เดี๋ยวนี้เออ นะคนมีต้องกี่ล้านร้อยล้านพันล้านคนเออเราเห็นอยู่กี่พันเองผมเห็นกี่พันคนเองมันโอ้โห สถิติออกมาในตัวเลขนี่ศูนย์จุดคือจุดเสร็จแล้วศูนย์ยาวไปถึงหน้าปากซอยนะแล้วค่อยใส่เลขหนึ่งมั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออมันน้อยมากฉะนั้น จะบอกว่าเฮ้ยส่วนใหญ่ดีส่วนใหญ่ละไม่ได้ ผมคิดว่าส่วนตัวผมไม่ได้เพราะผมเห็นมาแค่นี้ถ้าเห็นคนทั้งโลกอ่ะผมบอกได้ <laughs> คงเป็นไปไม่ได้เห็นคนทั้งโลกอะฮะฮะทั้งชีวิตให้มาวางดวงก็ว่าก็หมดเวลาแล้ว <laughs> นะครับเนี่ยถึงจะบอกว่า เอาเป็นตัวใครตัวมันอ่ะดวงเนี่ย คุณก็คือคุณอ่ะดวงใครก็ดวงมันอ่ะนะฮะว่าราหูจุติมาว่ายังไงดีเขาก็เป็นเทพของคุณแหละ ร้ายเขาก็เป็นอสูรของคุณแหละ นะครับเป็นได้ทั้งอสูรและเป็นได้ทั้งเทพนะครับ รวมดาวเสาร์ด้วยนะทุกดวง อันนี้ขอรวมนะอันนี้ขอรวมเลย ทุกดวง เป็นเทพครับเนี่ย ศุกร์อาทิตย์พุธพฤหัสเทพทั้งนั้นเทพทั้งนั้นนะครับเทพทั้งนั้น และเป็นเทพร้ายเป็นไหมโอ้โห ร้ายเป็น เกเรไหมเกเรได้ครับดาวจันทร์อีกดวงนึงด้วยอะเกเรไหมเกเรได้นะครับ ถ้าจุติมาเกเรดาวดวงไหนก็เกเร ถ้าจุติมาดี ดาวเสาร์ให้คุณไหมดาวเสาร์ให้คุณถมเถไปครับ เยอะแยะผมบอกให้ เยอะเลยให้โทษล่ะอื้อ <laughs> พอๆกันนะคือไม่ใช่ว่าใครเยอะกับใครน้อยนะวะ ก็มีทั้งดีทั้งร้ายอาจจะบอกเงี้ยอ่ะอยู่ที่ว่าใครเนี่ยดาวทุกดวงเนี่ยจุติมาเอ๊ะดวงไหนร้ายอ่าจุติมาเอ๊ะดวงไหนดีอ่า ต่อให้วางทักษานะ สมมุติว่าเป็นสีอ่าสีคือสิริมงคลกาลีไม่ต้องพูดถึงกาลีนี่ ลายแล้วล่ะอ่าเรามาคุยถึงว่าเอ๊ะจุติมาถ้าเป็นสีคุมไว้อะ จะดีใช่ไหม ผ่อนคลาย ความร้ายนั่นล่ะยังอยู่ <laughs> นะครับแต่ความดีงามที่เป็นสิริมงคลครอบงำอ่ะ คือ ยังเรียกว่าผ่อนคลายอ่ะ บรรเทา หมดไปไหมไม่หมดไปหรอกความร้ายกาจเขาจุติมาร้ายเขาต้องร้ายฮะแต่ว่ามีจุดบรรเทาพอได้ พอได้พอได้อาศัยเลยแหละ นี่แหละสำหรับท่านราหูฉะนั้นเราเห็นคนไหว้ราหู เขาไหว้ราหูครับผมก็ไหว้ราหูผมไหว้ที่บ้านด้วยประดิษฐานที่บ้านไหว้ที่บ้านไหว้ทุกวัน นะครับ ราหูไม่ชอบสีเขียวนะ นะครับ ฉะนั้น อาหารที่มา ถวายเนี่ย มันหลายคนคงทราบว่าใช้ใช้สีดำอ่ะผมรู้แต่บางคนอ่ะอาหารสีดำแต่ภาชนะสีเขียวมาวางอ่ะเข้าใจตรงนี้เนาะเออแต่ผมไม่คิดว่าคนจะเอาอาหารสีเขียวมาให้ราหูผมไม่คิดอย่างนั้น ต่างคนต่างรู้อยู่แก่ใจว่าใช้อาหารดำ สิบสองอย่าง ท่านมีกำลังสิบสองครับ ท่านมีกำลังสิบสองครับใช้อาหารสิบสองอย่างธูปดำสิบสองดอก นะครับเทียนดำสิบสองเล่มแต่จุดสองเล่มพอ วางไว้สิบจุดไว้สองคู่ซ้ายขวาทูอ่ะเทียนนะจุดซ้ายจุดขวาอีกสิบอ่ะวางไว้ ถวายสิบสองแต่จุดสองแต่ธูปจุดสิบสองเลยอาหารสิบสองอย่าง อาหารดำ ทุกคนรู้แต่ที่ผมทักก็คือภาชนะ บางคนเนี่ย เย็บกระทงซะงามเชียเออใบตองมันสีเขียวแฮะ <laughs> นะฮะใบตองมันสีเขียวนะฮะ ราหูสีเขียวใครสีเขียวก็เขาคือดาวพุธ ราหูพุธไม่ถูกกันศัตรูกันนะเอ๊แกอัญเชิญศัตรูมาด้วยแล้วพิธีนี้เอ๊ ถามกลับเลยราหูถามกลับเลย มึงมาหาเรื่องหรือมึงมาอวยพร ห <laughs> รือมึงมาขอพรวะ <laughs> ถามก่อนมึงมาไงเนี่ยมึงมาไงอ่ะเอาอะไรกันแน่เออเอายังไงไหนบอกมาสิ <laughs> เอาให้แน่ <laughs> นะเป็นไปได้ครับผมไปที่วัดวัดหนึ่งก็เจอ ยกถาดโอ้วางอย่างนี้ยกถาดเลยสีเขียววางผมบอกคุณ รบกวนเปลี่ยนถาดเนาะราหูท่านไม่ชอบเออเขาก็อ่ะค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 ่ะเขาก็เลยเอาออกเออผมว่าเออเฮ้ยดีนะที่เราได้ทักดีนะที่เขาเข้าใจง่ายเออมันก็เห็นไหม มันจะลื่นเขาเรียกว่ามันจะราบลื่นอ่ะเขาก็ เข้าใจง่ายจังหวะผมไปเจอพอดีก็เลยทักทายสักนิดสักหน่อยเออก็ ดีอ่ะเขาก็รู้สึกดีอ่ะเขาก็รู้สึกดีเขาก็เขายิ้มอย่างเลยเออขอบคุณค่ะเขารู้สึกดีเลยอ่ะ กุศลเวลาทำบุญแล้วรู้สึกดี กุศลเกิดตรงนั้นแล้วคุณ นะฮะไอเราไม่ได้ไปทำอย่างนั้นแต่เรามีส่วนร่วมในความดีเรารู้สึกดีเขารู้สึกดีกุศลเกิดทั้งสองฝ่ายนี่เขาให้ละ ใช่ไหมประมาณนี้แหละก็ประมาณนี้แหละสำหรับราหูนะฮะไหว้ราหูเพราะเขาเป็นเทพด้วยเราถึงได้ไหว้กันไงเข้าใจปะ <laughs> นะครับเขาเป็นเทพด้วยเพราะทำไมเกิดเป็นอสูรถึงเป็นเทพได้ เขาไม่ได้วิปัสสนาอะไรครับแต่เขาดื่มน้ำอมฤตเขาจึงมีสิทธิ์เป็นเทวดา องค์ราหู ตรงนี้แหละ นะครับสวัสดีครับผม